สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube สวัสดีแฟนเพจ แล้วก็ชาวสองที่น่ารักเหมือนเคยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่โบวี่หกสิบสี่ทาโร่นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอ เอ่อกล่าวคำสวัสดีเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนะคะ วันนี้จะมาเร็วหน่อยเพราะว่าจะรีบทำคลิป ดวงทั่วไปนะคะ เพื่อที่จะได้ไปทำคลิปรายวัน เอ้ยไม่ใช่ เพื่อที่จะได้ทำคลิป ในเรื่องของความรักนะคะ ให้ทันเดือนกุมภานะ วันนี้นะคะเราจะมาดู ดวงมาดูแนวโน้มนะคะ แล้วก็ ดวงชะตา ให้กับชาวราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ เป็นดวง เป็นดวงโดยรวมแบบ general นะคะ การงานการเงินความรัก แล้วก็สุขภาพนะคะ โอเค ราศีธนูนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศ พฤษภา พฤ พฤศจิกายน ขอโทษนะคะ ลิ้น ลิ้นรัว ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ คือคนที่อยู่ใน ราศีธนูนะคะ ซึ่งจะไม่เหมือนกับช่องอื่นนะคะ ต้องขออธิบายไว้ ครั้งแล้วครั้งเล่า ถ้าไม่อธิบายเดี๋ยวจะมี คอมเมนต์มาถามนะคะ เพราะว่าบางช่องจะไม่เหมือนกันนะคะ การกำหนดระยะเวลาระยะช่วงวันเกิดนะคะ ซึ่งทางช่องโบเน้นลัคนา ถ้าใครอยากทราบลัคนาก็ไปค้นหาได้ใต้ลิงก์นะคะ มีคลิปให้ มีลิงก์ให้ที่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ ส่วนในเรื่องของราศีคุณดูได้ ดาวจันทร์คุณดูได้ ลัคนาดูได้นะคะ ถ้าเป็นราศีก็ตามวันที่ที่ระบุไว้เลยนะคะ โอเคนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวโบจะแนบไว้ให้ตอนจบท้ายท้ายคลิปนะคะ สวัสดีปีหมู ราชินีหมู โอเคค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ เรามาดูกันว่า แนวโน้มนะคะ ของเดือน กุมภาพันธ์นะคะ แนวโน้มทั่วไปของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นะ ขอ energy ไพ่นะคะ ไกด์ไลน์ให้กับชาวราศีธนูประจำเดือน กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ เวลาไปเร็วมากเลย จะมีดวงดาวนะคะ เคลื่อนย้ายและเปลี่ยนแปลงในช่วง ต้นเดือน ในช่วงเดือนมกราคมแล้วก็เดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งจะส่งผลกระทบให้กับทุกๆลัคนาทุกๆราศีนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวจะติดตามข่าวสารและจะมาบอกข่าวนะคะ โอเคนะคะ อธิษฐานไพ่นะคะ ขอ energy เปิดดวงชะตาให้กับชาวราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ มหาเล็กถือเหรียญนะคะ Page of Pentacles The Temperance เก้าดาบนะคะ เห็นไหมคะ อาจจะเป็นมืดๆไม่ค่อยสว่างนิดนึงนะคะ เพราะว่าโบอัดตอนกลางคืนนะ ห้าดาบ Queen of Queen Queen of Wands นะคะ สี่ถ้วย The Tower แปดดาบ สามดาบ ดาบมาเรียงกันเลย หกดาบนะคะ อุ้ย โทษค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ คุณคือธาตุ ธาตุไฟนะ คุณอยู่ในธาตุไฟ โอเคนะคะ ใครนะคะที่เจอดาบนะคะ บางคนเห็นดาบแล้วใจออกอย่างเงี้ย อย่า อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ว่าจะบอกว่าทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันเสมอ ใครที่สนใจนะคะ ในเรื่องของ โบจะยกตัวอย่างในแต่ละไพ่ในแต่ละใบนะคะ เหมือนเป็น รูปภาพประกอบในการอธิบายนะคะ โบทำอีกชาแนลหนึ่งนะคะ อีกช่องหนึ่งขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะ ในเรื่องของเอ่อการให้กำลังใจการคิดบวก อย่างเช่นคลิปที่แล้วโบก็ยกตัวอย่างนี้ไปว่าจะทำยังไงถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ของไพ่ใบนี้นะคะ จะมีวิธีทางยังไงที่จะออกมาจากสถานการณ์ตรงนั้นได้จะเราจะทำยังไงที่จะกลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปไปติดตามกันได้นะคะ ไปฟังกันได้นะคะที่ โบวี่ห้าศูนย์ Read by Heart นะคะ Read by Heart เนาะ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดแนบให้นะคะ ตอน ใต้คลิปวิดีโอนะ เนี่ยคุณนอนไม่หลับนะคะ คุณ ราศีธนูเป็นอะไรหรือเปล่าคะ น่าจะ เป็นเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันของคุณ คุณเครียดมากเลย นอนไม่หลับ มีการหักหลัง อ่า โอเค ไพ่ตัวตนของคุณได้ไพ่ มหาเล็กถือเหรียญนะคะ เหมือนเป็นไพ่แห่ง เป็นไพ่แห่งในเรื่องของ อ่าใน เกี่ยวกับเงินนะคะ เกี่ยวกับเงินในในเดือนนี้ของคุณนะคะ เนาะมหาเล็กถือเหรียญเรามาดูกันว่า ทำไมเหรอทำไมคุณคิดมาก คิดมากเรื่องอะไรอย่างนี้นะคะ อืม โบเห็นมองเห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณนะเข้ามานะคะ แล้วก็มีการ The Temperance บางคนน่ะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงแหละ แล้ว คุณมัน มันเป็นช่วงที่โศกเศร้าของคุณหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้นะคะ มีทั้ง ความคิดในขยะเยอะแยะมากมายเลย โอเค ทำไม เรามาดูกันว่าอะไร มันมายังไง เหตุผลคืออะไรนะ คือตัวตนของคุณนะในเดือนนี้นะคะ ในเดือนกุมภาเนี่ย เหมือนคุณรอคอยอะไรอยู่อะนะคะ มีใครเอ่ยรอคอยอะไรบ้าง คอมเมนต์ให้หน่อยนะ สมมติว่า คุณคุณจะเห็นว่าไพ่ The Page of Pentacles เหมือน เหมือนเป็น เหมือนมหาเล็กคนนี้ยืนอยู่บนพื้นหญ้าเต็มไปด้วยดอกไม้ค่ะ เบื้องหลังเขาก็จะมีเหมือน เหมือนภูเขา บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ เด็กผู้ชายคนนี้ถือเหรียญนะคะ จ้องมาที่เหรียญหมายถึงเขามีความตั้งใจนะคะ ที่จะทำในสิ่งที่เขากำลังทำทำอยู่เนี่ยให้สำเร็จ หมายถึงโอกาสที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตที่สดใสนะคะ ความสำเร็จกำลังรอคอยคุณอยู่ โอ้ยขอโทษค่ะกล้อง ความสำเร็จกำลังรอคอยคุณอยู่นะคะ ถ้าคุณได้ไพ่ใบนี้ โอกาสก็กำลังจะเข้ามานะคะ ความสมบูรณ์ที่รายล้อมไปด้วย หมายถึง เอ่อ เหมือนคำมั่นสัญญานะ อนาคตจะประสบความสำเร็จนะคะ ไพ่ก็บอกมาอย่างนี้ คุณอาจจะรอข่าวในเรื่องของการได้รับโอกาสที่ดี ในเรื่องของเงินนะคะ หรืองาน อาจจะเป็นในเรื่องของการเริ่มต้นธุรกิจใหม่นะคะ ที่จะส่งผลดีให้กับตัวของคุณเอง นะคะ สถานการณ์ทุกอย่างมันจะนำพามาซึ่งโอกาสที่ดี นี่เป็น energy energy ตรงกลางของคุณนะคะ อืม ให้บริหารจัดการนะคะ ความขยันของคุณเพื่อที่จะขยับขยายงานนะคะ ให้ใช้เหตุใช้ผลนะ คุณมีความเครียดซะเหลือเกิน ไพ่ก็บอกว่าให้ใช้เหตุใช้ผลดีๆนะคะ ในการตัดสินใจในช่วงเดือนนี้นะคะ บางคนบางท่านอาจจะมีการเริ่มธุรกิจนะคะ อย่างที่บอกมีการเริ่มธุรกิจแล้วก็เหมือนรอคอยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับธุรกิจหรือเกี่ยวกับเงินนะคะ นะ คนที่จะมีอิทธิพลกับคุณนะคะ ในเดือนนี้น่าจะเป็น ตัวคุณอ่ะมีมีลักษณะของธาตุดินนะคะ ต้องการความมั่นคง หรือใครที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ เป็น เป็นลักษณะแบบธาตุดินนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยความที่ว่าคุณจะเริ่มต้นใช่ไหม แล้วก็รอข่าว คุณมีไฟมี passion นะคะ เป็นผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ฉลาดมาก คล่องแคล่วว่องไวนะคะ เป็นธาตุของคุณเลยนะคะ สิงห์ธนูเมษนะคะ เป็นธาตุไฟ ไม่ ไม่สามารถมีใครจะหลอกเธอได้ เธอมีไหวพริบปฏิภาณ สามารถ เอ่อ เอาตัวรอดเก่งอย่างเงี้ยนะคะ flexible ได้เก่งในเรื่องของแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งนะคะ นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ โมมองว่าปัญหาของคุณโดยเด่นเลยนะ ชาวราศีธนู คุณน่าจะหนักในเรื่องของหัวใจนะคะ คุณน่าจะหนักในเรื่องของหัวใจ มันมี มันบางสิ่งบางอย่างที่มัน unhealthy กับคุณน่ะ มันจะ มันจะถูกพังทลายลงไปนะคะ ใครบางคน เอ่อ ใครบางคนที่ โบจะ โบจะเริ่มต้นว่าไงดี บางครั้งนะคะ สถานการณ์ โอเค พูดถึงโดยรวมก่อนนะ สถานการณ์บางอย่าง หรือไม่ว่าจะเป็นความรักนะคะ หรือต่างๆนานาที่มันสร้างขึ้นด้วยวัตถุดิบที่ไม่มีคุณภาพนะคะ หรือสร้างขึ้นด้วยความที่ตั้งใจ อย่างเงี้ย มัน มันเป็นอะไรที่ไม่มีความยั่งยืนและมั่นคงนะคะ ดังนั้นมาวันหนึ่งมาถึงนะคะ The Temperance เห็นไหม เขาก็บอกว่าเขาจะเข้ามาจัดการให้คุณ แล้ว The Tower เข้ามา ดาวเสาร์เข้ามาเปลี่ยนแปลงนะคะ ล้มทลายพังทลายสิ่งที่ไม่ใช่ของคุณ พังทลายสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับเรา สิ่งที่อยู่ต่อไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สมมุติถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์ ใครบางคนนะคะ มีเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน รักซ้อน อกหักนะคะ เป็นความรักที่โดนทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เบอร์เจ็บปวดมาเยอะอย่างเงี้ย ในเรื่องความรักคุณมีความเครียดนอนไม่หลับจนถึงณวันเนี้ย วันที่คุณดูคลิปเนี่ยคุณก็นอนไม่หลับนะคะ เนี่ยเสร็จกลับไปดูฟังฟังจบแล้วก็นอนไม่หลับนะคะ มีความคิดตามมีความพะวึงพะวงว่าเอ้ยจะเป็นยังไงต่อไป บางคนกลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ โอเค ชาวราศีธนูนอกจากคุณไม่นอนไม่หลับอะแล้วคุณระวังในเรื่องของการเป็นโรคเครียดนะคะ เพราะขึ้นมาสองตัวเลย อาจจะมีการไมเกรนเกิดขึ้นก็ได้นะคะ คือเครียดมาก นอกจากคุณจะเครียดมากแล้วอะเหมือนเหมือนคุณยังติดอยู่ในพันธนาการอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ โบมองว่าเป็นเรื่องหัวใจอะสาม สาม แถวเนี้ยดาบสามใบเลยนะคะ โบมองว่าเป็นเรื่องหัวใจของคุณนั่นแหละ อาจจะเป็น อาจจะเป็นในเรื่องของอย่างที่บอกนะคะ ใครที่ โดนทอดทิ้งหรือว่าจบจากสถานการณ์ บางคนเจอสถานการณ์ที่แบบว่า ความจริงถูกเปิดเผยนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปหมดเลยนะคะ แต่ตัวคุณเองก็แบบว่าบางทีก็มีการแบบโอเวอร์ช็อกอะแบบ ยังตัดสินใจไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะก้าวออกมาจากพันธนาการนั้นยังไงไง คุณเลยเครียดมากๆ มันจะมีผลกระทบยังไง อย่างเงี้ยคุณก็คิดมากด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ดาบของคุณนะมีเยอะ <laughs> ไม่ว่าไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะคะ ดาบแรกเลยของคุณก็มาด้วย เก้าดาบ เก้าดาบสองใบเลยนะคะ แล้วเห็นในเรื่องของความ เจ็บปวดจิตใจ บางคนยังเจ็บปวดอยู่ ยังหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจเสียใจอกหักอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนบางคนนะเจอในเรื่องความผิดหวังพลาดหวังเศร้า ยังเศร้าใจอ่ะ ถูกหักอกเสียใจ แล้วก็ เหมือน ถูกทำร้ายจิตใจอ่ะ คุณแบบ เออ มัน มันไม่ใช่อย่างที่คิดอะไรอย่างเงี้ย มันพลาดหวังอ่ะ มันผิดหวังกับสิ่งที่เราทุ่มเทไปนะคะ บางรายนะ เรื่องราวที่ผ่านมาในอดีตอ่ะ ยังเจ็บปวดฝังใจอยู่ บางคนเพิ่งก้าวออกมานะคะ คุณก็ยังมีความเครียดพะวึง แล้วก็พะวง แล้วก็คิดถึงเขาอยู่ ยังปลดปล่อยตัวเองออกมาไม่ได้จากความเศร้าโศกนั้น บางทีอ่ะ เห็นไหม คุณก็ยังนั่งกอดอกอยู่ไม่สนใจใคร ยังอย่ามายุ่งกับฉันนะ ตอนนี้ฉันไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้น นะคะ แล้วก็ มีการออกมาจากสถานการณ์นะคะ คุณมีการแบบว่า เอ่อ เดินออกมาจากอดีตเพื่อไปตามหาอนาคตอย่างเงี้ย บางครั้งอาจจะไม่เต็มใจที่จะอยากจะทำอยากจะจบ แต่ก็ต้องไปเพื่อสิ่งที่ดีกว่า ถึงอยู่ต่อก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ มี มีแต่ดาบอ่ะ มีแต่ความเศร้าใจ มีแต่ความเครียด มีแต่ความทุกข์นะคะ นะ ดังนั้นมันก็เลยจะ เข้ามานะคะ พังทลายในสิ่งที่มันไม่เหมาะสมกับเรา อย่างที่โบบอกนะคะ ทุกอย่างมีเวลาของมันนะคะ ถึงเวลาเขาก็จะมาจัดการนะคะ The The Wheel of Fortune เป็นวงล้อแห่งโชคชะตา ไม่มีอะไรจะยับยั้งได้นะคะ ดังนั้นเราก็ต้องเรียนรู้นะคะ ถ้ามันมีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างฉับพลัน หรือว่า มันเป็นธรรมชาติของโลกหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้อง พยายามที่จะเรียนรู้นะคะ ไพ่ที่เป็นตัวตนของคุณอะโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ มันเป็นมี energy ที่ดีอยู่แล้ว แต่คุณเจอแค่สภาวะแวดล้อมที่มัน ทำร้ายคุณ แล้วทีเนี้ย จักรวาลเลยบอกว่าให้คุณปรับตัวเองให้มีความสมดุลนะคะ ในด้านจิตใจนะคะ คุณจะได้รับการเป็นอิสระในเรื่องของความทุกข์แล้วนะ อะไรอย่างนี้นะคะ ใครที่โศกเศร้าเสียใจอกหักผิดหวังบลาบลาบลามานะคะ ออกมาจากอดีตมีการ อพยพตัวเองออกมาไปสู่อีกที่หนึ่งอย่างนี้นะคะ ก็มี นะคะ ดังนั้นไพ่ก็จะ คือไพ่ก็บ่งบอกแหละว่าให้คุณเรียนรู้ที่จะปรับปรุงการใช้ชีวิตนะคะ ทักษะความคิด หรือแม้แต่กระทั่งการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ การเรียนรู้นะคะ ที่จะ flexible นะคะ ปรับตัว นะคะ ปรับสมดุลของอารมณ์อะไรอย่างนี้นะ โอเค ไพ่ใน แปลกมากไม่มีไพ่เหรียญเลยอะ่ะ เมื่อกี้ดูของอะไรไปก็ไม่มีไม่มีไพ่คทา นะคะ ของคุณมีไพ่หนึ่งคทา การงานคุณโดดเด่นอยู่นะคะ แต่ เสียคือความเครียดของคุณเท่านั้นเอง การงานคุณอาจจะมีการทำงานหนักนะคะ แล้วก็รอข่าวในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ แต่สิ่งที่ทำให้คุณเครียดนะคะ น่าจะเป็นในเรื่องของความรัก ความรู้สึก นะคะ แล้วก็หัวใจ หรือภาระที่คนอื่นทิ้งไว้ให้คุณนะคะ หันหลังให้คุณแล้วเดินจากไป ให้คุณทำงานอยู่คนเดียว ให้คนรับผิดชอบ อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย คุณเหมือนแบกอะไรไว้หนักหนักโลกเส้นเหลือเกินอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีธนูมาขอ เปิดไพ่พลังงานของจักรวาลนะคะ จะบอกอะไร guideline อะไรคุณขอหนึ่งใบนะ จะไม่เปิดไพ่ความรักนะคะ เพราะว่าเราจะไปเจอกัน ที่คลิปความรักนะ อืม มาใบที่ยี่สิบอีกแล้วนะคะ When I think I I surrender I surrender more คือบางทีคุณต้องยอมจำนนอะ บางคนนะ มีการหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงโมจะบอกว่าทุกครั้งที่ดาวเสาร์เข้ามา หรือมีสถานใดๆเข้ามา มาเหมือน guideline คุณหรือมา เฮ้ย สถานการณ์เนี้ยแย่ๆมันจะเสียใจ แต่คุณไม่ยอมจำนน แต่คุณไม่ยอมไม่ยอมรับที่จะเปลี่ยนแปลง คุณกลัวการเปลี่ยนแปลง คุณก็เลี่ยงไปนะคะ แต่สิ่งสิ่งนั้นมันก็จะสะสมขึ้น พอกพูนขึ้นนะคะ แล้วพอเขากลับมาอีกรอบนึงนะคะ มาพังทลาย เกราะของคุณให้คุณเรียนรู้ที่จะปรับปรุงตัวเอง เรียนรู้ที่จะ flexible กับโลกใบนี้นะคะ เรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลง คุณก็เลยเกิดความเครียด พอเวลาคุณสะสมมันเยอะๆอย่างนี้นะคะ มันก็เครียดมากนะคะ ดาบก็ลายล้อมคุณ คุณก็ไม่รู้ว่าจะปลดปล่อยตัวเองออกมายังไงอย่างเงี้ย นะคะ เพราะว่าเวลาที่เขาจะมาเปลี่ยนคุณน่ะ คุณไม่ยอมเปลี่ยนนะคะ แล้วทีเนี้ย พอถึงเวลาจริงๆอ่ะนะคะโบจะบอกว่าคุณต้องยอม คำว่ายอมจำนนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คำแย่นะคะนี่เป็นศัพท์ภาษาอังกฤษเฉยๆหมายถึงว่าต้องยอมรับนะคะยอมรับตัวเอง respect ตัวเองนะคะยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเจอยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะแล้วก็เรียนรู้ที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ เรียนรู้ที่จะรับฟังเหตุผลนะคะนะนี่คือสิ่งที่ไพ่ไกด์คุณวันนี้นะคะ โอเคถ้าใครสนใจนะคะเนี่ยไพ่ใบนี้โบยกตัวอย่างไปแล้วนะคะในในช่องโบวี่ห้าศูนย์ Read by Heart ไปติดตามกันได้เป็นคลิปที่ดีอีกคลิปหนึ่งในการที่คุณจะทำยังไงถ้าคุณติดอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะคุณจะกลับมาเป็นตัวของคุณอีกแบบไหนยังไงนะคะคือไปติดตามรับชมรับฟังกันได้นะคะนะโบมีรายละเอียดแนบไว้ให้ใต้คลิปนะคะ โอเคค่ะชาวราศีธนูขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังให้กำลังใจกันโบก็ให้กำลังใจคุณเช่นกันไม่ว่าไพ่จะออกมายังไงโบจะพูดเสมอว่าตัวของคุณเองคือคนกำหนดชะตาชีวิตของคุณ ไม่ใช่ว่าไพ่บอกมาอย่างนี้แล้วมันจะใช่กับคุณซะทุกใบซะทุกเรื่องมันไม่ใช่หมายถึงว่า ถ้าไพ่ออกมาในแนวนี้หรือโบพูดอาจจะไม่ได้พูดไปซะทุกเรื่องนะคะเพราะมันจะยาวดังนั้นถ้ามันมีเรื่องไหนที่เกิดขึ้นกับคุณมันก็ยังทำให้คุณอ๋อยังยังคิดได้อ๋อเรื่องนี้นะที่ เอ่อแม่หมอเคยพูดอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้คุณ เหมือนมี เขาเรียกอะไรล่ะมีสารอนุมูลอิสระเหรอมีสารที่ต่อต้านโอ๊ยฉันรู้มาแล้วอะไรเงี้ยพอมันพอมันจะเปลี่ยนมันจะทำให้คุณปรับ จูนสมองคุณจูนความรู้สึกของคุณที่จะเออโอเควะเปลี่ยนก็เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีถ้าคุณคิดมากไปคุณก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะคะโบจะบอกแล้วก็ โบพูดเสมอว่าอย่าคิดในสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการนะคะสิ่งที่คุณคิดเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรที่คุณไม่อยากได้อะหรือคุณไม่อยากให้มันเจอไม่อยากให้มันเกิดนั่นแหละมันจะเกิดนะคะ ดังนั้นเราก็ ทำอะไรไม่ได้นะคะนอกจากเปลี่ยนแปลงตัวเองซะปรับความสมดุลซะอะไรอย่างนี้นะคะเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงเรียนรู้ที่จะ flexible นะคะ สมดุลในเรื่องของอารมณ์หรือการใช้ชีวิตนะคะโอเค ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูลัคนาธนูทุกคนเลยนะคะหรือชาวสองทุกคนด้วยนะคะหวังว่าแฟนเพจทุกคนคงเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆแล้วก็ทุกคนนะคะที่เข้ามา follow ติดตามกันนะคะเราจะอยู่ตรงนี้เพื่อกันและกันนะคะมีอะไร ก็ คอมเมนต์เข้ามาหรือไปคอมเมนต์ไป ไประบายกันได้ที่ช่องนั้นก็ได้นะคะโอเคค่ะขอบคุณมากๆแล้วเจอกันในคลิปถัดไปอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะขอบพระคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ